Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชอบกินไก่ต้มทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า One Piece Fighting Path นะโคตรโหดโคตรตรึงนะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว One Piece ต่อสู้แล้วก็เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะเป็นแบบ PVP อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องเลยด้วยนะเป็นเกมที่สนุกเลยแล้วก็เปิดให้เล่นในเซิร์ฟจีนนะคนละโคตรโหดโคตรตรึงนี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ออกจากแกนไลน์แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเชดซันจิโนตรึงว่ะนึกถึงสมัยก่อนเลยโห มันเป็นการ์ตูนที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เด็กเลยนะคุณดูนะผมบอกเลยนะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้ก็เราจะได้เข้าโลกใหม่แล้วนะแกนลงแกนไลน์แล้วนะฮะท่านผู้ชม ดี จริงๆอ่ะมันมีแบบโหมด PVP ด้วยนะอะไรพวกนี้นะครับ โอ้ตะเกะเกบามปะตะเกบามตะเกะเกบาม เดี๋ยวมันให้ทำเราทำอะไรนะ เวทตรงนี้ใช่ไหม กินอาหารให้ลูฟี่กินอาหารสักหน่อยคนดูนะ เชดยังตรึงนี่ up level นะครับ skill ลูฟี่นะครับ โอเค มันจะมีการอัพตัวละครด้วยนะคนดูนะ ดูดิตรงนี้ ตรงไหน90ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรารับของก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ Very nice โอ้ยเวล24เฉยเลยโอ้เกินไปนะ ไป quest ต่อไปเลยครับ Let's go <laughs> นี่แล้วก็นี่มาจากแกนไลน์แล้วนะไอ้มาจากอีสบูลงมาแล้วนะครับนี่ทางผ่านแกนไลน์เคอตรึงเชดลูฟี่โนตึงนะ แล้วก็เจอวานตัวนี้นะครับแล้วก็ที่แบบที่บุ๊กเราต้องกลับไปเจอนะแล้วก็เจออะไรนะคนที่เคยเป็นหมออยู่กับโรเจอร์นะฮะท่านผู้ชม ว้าวเข้ามาแกนไลน์แล้วว่าโคตรีนี่เจอหมอนะครับที่เราแกดูแลประภาคารอยู่นะฮะ โอ้โหนานแล้วนะการ์ตูนเรื่องนี้ผมบอกเลย มาเราจะเดินตาม quest ไปเรื่อยนะมันจะกดมุมบนซ้ายมือนะเกมนี้ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ดูเชิงแล้วว่าน่าจะไม่เข้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะไปสนุกกันเลยไทยนะครับอีกนานนะครับ ก็เปิดเล่นในส่วนของประเทศจีนอยู่นะครับโอ้แค่ประเทศจีนประเทศเดียวก็กินอิ่มนอนรับแล้วอ่ะค่ายเกมเนี่ย <laughs> นะครับ ไปเลยสิโก้ย เฮ้ย ไอ้ข้างๆนี่วีวีนะคนดูนะวีวี ปลอมตัวมานะครับนี่ bad girl bad girl ไปเราทำ quest ครับ ไปโหลดกันมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะวิธีการแบบโหลดลงอะไรพวกนี้นะครับสอนโหลดอะไรพวกนี้นะฮะไปโหลดกันมาได้นะผมจะทำไว้ให้นะครับ หลายคนบอกพี่มัน โหลดยังไงอะไรยังไงนะครับนี่ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับกดไปได้นะครับก็ ไปดูที่ช่องคุณเจบินดี้ก็ได้นะครับเป็น วิธีการลงนะฮะนี่เรามาที่เกาะไหนเนี่ยอาราบัสตาเหรอใช่ไหม เชดโคเท่ช่วงแรกอาจจะได้เจอกับคอกโคไดนี่เพราะว่าภาคนี้เข้าแกนไลน์มาเจอกับคอกโคไดเลยนะคนดูนะ ปั๊บกดติ๊ก quest ไปก่อนโคตรึง เอาให้ทำอะไรนี่โอเคไปไฟเลย มาว่ามาว่า โอ้ <laughs> ลูฟี่แม่งยังกาวกินอย่างเยอะ นี่เจอพวกโจรในนี่นะฟัน แอสเอ้ยมาดิครับ มาดิครับสุดล่อสุดตรึงไม่ดึงได้ไงนี่โซโลเราโนตึงนะ ผมเอาโซโลมาเป็นตัวหลักนะที่จริงเป็นลูฟี่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ แอสเอ้ย มันเป็นด่านปกติอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้โซโลนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ลูฟี่นะ มันจะมีเวลาบอกอยู่นะครับมุมบนขวามือนะคนดู แอสเอ้ยเดี๋ยวผมจะเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็พาไปเล่นในส่วนของ เนื้อหาให้ดูนะครับเอ้ยไม่ใช่แบบ PVP ให้ดูนะครับอันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องนะ มันจะมีแบบโหมด PVP ด้วยนะคนดู โอ้ยเกล่ แอโซโล แม่งใช้ skill ตัวเดียวปัตฟัก เป่านี่เป็นไง skill คู่ นี่ตายหาคู่หมดบอกเลย คาถาไม่ใช่คาถา <laughs> สามดาบ นี่เป็นไงล่ะ โครอโคตรึง ตุยไหมตุยเกือบหมดอะแค่นั้นแหละนี่แน่ ครบ100นะครับ เอส มาดิ เอสเอ้ย โอ้โห โคตรหล่อโคตรตรึง skill หน่อยดิ แอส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  ของแท้ของแท้ของแท้จากตลาดนัดนี่อย่างเงี้ยนะ เอากล้วยชายกลางราว โคตรตรึงนี่นี่ คาโบสุเกสึ นี่ อาเปิดจ็อบหลักคุณนัดลัสพุตินนั่นนะอาย เฮ้ยตายแล้วว่ะ ไอ้เจ้านี่มันอาจจะมาสังหารเรานะ อย่าโซโลโนตึงนะเว้ย วู้ฮู้โคตรตึงอ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ มาว่ามาต่อกันเลยคนดูไปตรงไหนต่อครับ อันนี้ทำ quest ไปก่อนนะครับช่วงแรกๆนะครับ ย่า ผมว่าน่าจะได้เล่นถึงโหมดปัจจุบันเลยเฮ้ยรอบนี้จะสู้กับใครวะ ขออัพตัวละครก่อนละกันคุณดูนะ อัพลูฟี่ก่อนไหม เฮ้ยอันนี้สโมเกอร์นะฮะเดี๋ยวผมขออัพลูฟี่ก่อน ลูฟี่ต้องมาก่อน ลูฟี่โนตรึงอะคนดูหลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมพี่จอพี่ชัดจังเลย พี่ cast เกมชัดจังเลยพี่ใช้เจ้าตัว อันนั้นนะครับไอ้มือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะบวกกับเจ้าตัวการ์ด capture ที่เป็นElgato HD 60X นะท่านผู้ชมโคตรหล่อโคตรเท่นี่อัพเลยครับเอาเวลตันโคตรโหดโคตรตรึง มาต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้อัพไปเวล24แล้วเนาะคุณดูนะเดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้เป็นเวล24คือกัน เชด อัพอีกครับ โซโล่โซโล่โนตรึง นี่มันจะบวกในส่วนของเลือดแล้วก็ damage ขึ้นมานะ และอุซบบอยนะครับอุซบ ก็ปจ็อบส์กัดไนลาสพุตินนันนะอายอาคันเนอัลลาลอเบเทบลาอายมันไม่ได้ก็ยศดี เดี๋ยวไปดูลูฟี่ก่อนนี้เราอัพการ์ดได้ไหมวะ เฮ้ยโซโลโซโลลงการ์ดได้นี่มาแป๊บนึงคนดูผมเอาการ์ดลงก่อน นี่อ้าว ไม่พอไม่พอการ์ดเต็มการ์ดเต็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูนะ อัพดาว เฮ้ยเรามีดาวแต้มหนึ่งนี่ว่าลงดาวลูฟี่ก่อนเลยคนดู ไม่ได้เต็ม ไปลุยต่อเลยเลยครับ let's go วู้ ลุยเอา ย่า กดตรึง มา อะไรไปได้ไปยูโซดี ตบตบตบทีหนึ่งนี่พุ่งกระแทกสวยยังโหยังตรึง เอ้ยสโมเกอร์ครับเราสโมเกอร์ลงมานะเดี๋ยวเอาลูฟี่ลงมามั่งนี่ ก่อนนะกูนะ หัวมงเป็นไงล่ะ หัวมงยางยืดหัวมงอีสปอร์ต อุ้ยหลบไปทัน สวย นี่เป็นไงล่ะยิง วู้ยังตรึงเฮ้ย หลบครับสวย อ๋อ ไปเงย เอามัดเคลี้ยงสักหน่อย นี่ skill สวย ฟันฟันรัวๆฟันรัวๆยกขึ้นมาครับตีตีหน่อยโอ้มีสาม wave นะคนดูผมต้องรีบแล้วนี่บอกเลย เออ wave 2ครับลงมา นี่ skill เลยครับลง ทุ่มสวย skill มีอะไรใส่ให้หมดตอนนี้ นี่ลูฟี่ลงมาครับ สวย ดีด ต้องรีบ skill ทุกอย่างอ่ะคนดูบอกเลย เอาดิ โหเหลือนาทีกว่าเอง อาโปรจับกว่ากันไนส์รับฟุตโอ้ย ดีดครับสวยพี่ โซโลครับลงมาฟัน ทุ่ม มาสโมเกอร์นี้มาแล้ว นี่เป็นไงล่ะ เหลืออีก wave หนึ่ง ปล่อยลงมาพี่อ๋อไปฝั่งนู้นเหรอโอเค โอ้เวลาจะหมดแล้วเหลือนาทีเดียว skill ครับ skill ลงไปลงไปก่อนเอาลูฟี่ลงมาครับสวย ต้องรีบเล่น skill เล่นเร็วเล่น skill ไวๆสักหน่อยนี่ใส่โคตรหล่อโคตรเท่โคตรตรึง อ้าว skill วืดเลยกู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ทุบครับสวย บุ้ม เฮ้ย แม่งฮิวทำเฮียอะไรเนี่ยกูจะไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> มึงฮิวทำไมเนี่ยพี่ฮะ สวย skill ไปก่อน skill ไปก่อน นี่ดิตายหมดยัง โอ้โหเลย20 วิคนดู อย่าเรื่องมาก skill ไปก่อนครับ15 วิสุดท้ายแม่งเอ้ย เร็วๆหน่อยเถอะพี่3 วิ โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ผ่านโถ่เอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาลองใหม่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะแต่ผมจะไปเล่นในส่วนของ ที่เป็นปกติให้ดูนะครับเขาเรียกว่า PP นะเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะฮะเฮ้ย มีอะไรอัปเดตใหม่หรือ มาด้านล่างขวามือนะครับจะเป็นรูปดาบอยู่นะฮะนี่เราจะมาไต่ rank กันนะครับ rank จะอยู่ตรงกลางนะเห็นไหมรูปคอลเซียมนะครับโคตรโหดโคตรหล่อโคตรตรึงมาลุยเลยเลยครับอุปกี้นี่นิดเดียวเองจะผ่านแล้ว ต้องใส่ต้องไปอัพอะไรมาเพิ่มอีกนะคนดูนะเฮ้ยได้อะไรมาวะ ไปอันนี้ rank ผมนะครับ rank ดาบไขว้แล้วนะดาบไขว้ดาบไขว้ ฮ่าฮ่า ยังเจ๋งยังเจ๋ง มาเลยเลยครับเราพุทจ็อบอันนี้เราต้องแบนก่อนนะแบนตัวก่อนผมจะแบนนะแชงคูสนะฮะ ยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไง เอาว่าเอาว่าดราปุจับส์กับปนไหนนี่เราก็เลือกตัวลงได้เลยนะครับมีมันโก้มีอะไรพวกนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผมจะเลือกกราฟลงแล้วตัวแรกนะครับตัว2ผมก็จะเลือกรูฟีส เต็มปริตแล้วก็ ตัว3เอาเป็นอันนี้แหละเอ้ยผมว่าผมเปลี่ยนบ้างเป็นคอโคไดส์ คอโคไดส์โนตรึง ไป let's go ลุย เจ็ด อันนี้แรง IV เท่ากันเลยผมว่าแม่งถ้าบอทมันจะปิงเขียวนะ หมายถึงตัวผมอะ แต่ถ้าไม่เจอกับบอทนี่จะเป็นปิงเหลืองนี่เอาว่ะ มา โอ้ยนี่บอทชัวร์100 เปอร์ เฮ้ยไม่บอทแล้วคนนี่ว่ะนี่ไงนี่ไง เอ้ยเวียง เวียงนี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่รัวรัวรัว เอาว่ะเอาว่ะ เอาดิเอาดิมาดิ มันก็รอจังหวะคือเราคือกัน โดนมึงโดน เฮ้ย เอาว่ะ สวยสวนทันครับคนดู อุ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนแม่งเอ้ยตายกูตาย เอาดิ อุ้ยโดนอีกแล้ว เอาดิเอาดิสวนนะโอ้แม่งเอ้ยนิดเดียว <laughs> อุ้ยมันตึงมันตึงอันนี้เป็นอยู่นี่เป็นงานสแตมปริช นี่ดิ บาสุก้า สวย ตาย สวย เอาว่า ต้องไม่ให้มันมีจังหวะลงนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ยแม่งลูฟี่คือกันเลย เอ็นโปรจับส์ก็เป็นไง ไลพุสติงยินนะไอโอ้โหโดน เอาดิ อุ้ยโดนแล้วผมว่า มาดิครับ นี่ดิสแตมปริดโอ้โห โดนมันสวนก่อนคนดู เออตายตายเฮ้ยเอ้ย นี่เฮ้ยโดนได้ไงวะ มาโก้สวย ลงมาทันนะครับดีนะตัดจังหวะทัน นี่ดิ โอ้โอ้ไอ้เหี้ย โอ้เรียบร้อยแม่งเอ้ยตายเลย <laughs> มาอีกรอบหนึ่งนะครับสแตมปีดนี่ดิเอาดิอะไรอะไรโอ้แม่งมีตัวประกัน นี่พายุทรายพายุทราย พายุทรายหมุนหมุน หลบครับ สวย อุ้ย อุ้ย โอ้แม่งไม่ได้ลงเลยเฮีย เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะคนดู skill แม่งอย่างแม่นไอ้ซัดนี่กูตายแล้ว <laughs> คนดูลงแล้วหัวมันจะอุ่นๆหน่อยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย